สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าซิ่นสวยๆผ้าถุงสวยๆที่หญิงใส่อยู่นี้ งดงามทรงคุณค่ามาก เพราะเป็นผ้าโบราณของลาวเวียงจันทน์ค่ะ คือผ้าฝ้ายโบราณลาวเวียงจันทน์ค่ะคุณลูกค้าขาสีสวยๆนะคะ คุณลูกค้าดูการขีดของเขานะคะเขาก็จะเล่นสีเล่นลาย มีสีทองสีแดง สีส้มกับคุณลูกค้าสลับกันไป นี่ค่ะ เรามองดูปั๊บมองดูความเอกลักษณ์ เราจะเห็นความเป็นเวียงจันทน์ขึ้นมาทันที เราจะเห็นการดำเนินชีวิตช้าๆ งดงาม และก็รักในพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาเพราะฉะนั้นผ้าถุงผืนนี้นะคะเขาทอมืองานประณีต handmade ล้วนๆคุณลูกค้า ทอนะคะคุณลูกค้าผ้าฝ้ายทุกเส้นทุกด้ายนะคะ กลุ่มแม่บ้านชาวลาวเวียงจันทน์เขาทอ แล้วก็สีที่คุณลูกค้าเห็นเป็นสีธรรมชาติ ย้อมมือกับคุณลูกค้าขาใช้เวลานะคะ บรรจงทำก็คือว่าต้มทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะคุณลูกค้า หญิงสรรหาของดีๆมาให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว หญิงขายในราคาที่ถุงละ 850 บาทค่ะคุณลูกค้าขา850 บาท หญิงไม่เอาค่าส่งค่ะคุณลูกค้า แล้วหญิงก็จะส่งเคอรี่ด่วนๆ 1-2 วันถึงมือคุณลูกค้าเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ซื้อไปแบบมั่นใจไม่ต้องกลัวว่าจะส่งเงินมาก่อน รอรับรอจ่ายที่บ้านได้เลยค่ะ ยังไงนะคะคุณลูกค้าผ้าถุงทรงคุณค่ามีประวัติศาสตร์ เป็นญาติพี่น้องกับไทยเราอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าคือผ้าฝ้ายโบราณเวียงจันทน์นะคะ คุณลูกค้าโทรมาได้ที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 add ID LINE หญิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ